แล้วก็มาอยู่อะไรนะพี่
สาริสาฟาร์ม
สาริสาฟาร์มนะครับ
นอนอยู่บ้านไม่นอนอยู่บ้านไม่ชอบ
นอนอยู่บ้านไม่ชอบครับชอบมาอะไรไม่รู้
ลำบากชอบตัวเองลำบาก
ชอบตัวเองลำบากนะครับผมอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ
ลองดูครับ สาริสา
สาริสา โอ้บรรยากาศสุดยอดมาก โอเคเดี๋ยวเราจะพร้อมลุยกันนะฮะเจ็ดโมงครึ่ง เราจะมา ดูดูซิว่าจะเดือดหรือจะล่วงหรือจะมั่วหรือจะง่วงหรือยังไงหรือจะนอนนะฮะ ดูกันต่อไปนะครับผม
ใหญ่เลยอ่ะฝั่งนู้นหวดมา
โอ้โห ไอ้เหี้ย ใช่ หกเก้าไม่เอาอ่ะ ใช่
ในป่า
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเดินไหมเดี๋ยวค่อยเดิน เอาตัวก่อนเอาตัวก่อน หลังครับหลังครับ หลังครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว หลังครับหลังครับ หลังครับหลัง หลังครับหลังครับ หลังพี่หลัง ไม่เอาแล้วกระพงไม่เอาแล้วกระพงอ่ะ ไม่เอาแล้วกระพงอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว
ผม
อยู่ ให้เขารับใช้มามาส่งที่หรอ
เขามาทิ้งไว้แต่เช้าแล้วเหรอ
อืม ว่าเอ๊ะทำไมน้าอาร์ตไม่เห็นรถเขามาวะ อ่าอ่าเขาไม่ทิ้งผมไว้ เขาบอกรถรับใช้นาไป
แล้วก็ไปกินอะไรท้องเสียอีก
เขาจะไปเปลี่ยนแม็ก เป็นแม็กอีก ก็แม็กมันเป็นรอยอะ แม็กเก่าไม่ชอบเหรอ เราแม็กเป็นรอยไง มันคงติดใจ ไปขูดอะไรมา ขูดไม่ผ่านนะเหี้ย แล้วก็เคยข้างเป็นรอยอยู่นะ ฟุตบาทแม่งออกมาแง่งเป็นสามเหลี่ยม แล้วมันอยู่ฝั่งซ้ายมองไม่เห็นตอนออก
เอ้ยกัดว่ะ
เอาว่ะโอ้ยพี่
เอาเรื่องว่ะ
ไม่ต้อง งานขนม
ต้องไปเอามาด้วยแล้วมั้งพี่ ต้องไปเอาไปเอามาด้วยด้วยแล้วมั้ง
เฉย
เมื่อกี้แถวนี้ใครก็ทำอะไรกันน่ะแวบๆโอ้ยพี่กินแล้วเหรอ
วันนี้ก็ผลงาน ก็คนละสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ น้องนนท์ก็สี่ตัวนะครับผมนะฮะเสมออีกแล้วนะครับผมแล้วก็พี่จิ๋วนะครับขี้ซุยนะครับฝาก ฝากเหยื่อนะครับเหยื่อขี้ซุยด้วยนะครับ ดี บี นะครับสุดยอดเลยครับผมบอกเลยว่า ตอนเย็นเนี่ยสุดยอดนะฮะนี่ไม่ได้เอามาใช้นะครับผม
ต่อไปยางเล่น
กอปลายางนะครับวันนี้กินปลายางนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับเหยื่อเหยื่อขี้ซุยครับ ดี บี นะครับ นี่ ดี บี นะครับผม มีให้เลือกนะครับเป็น เอส พี นะครับแล้วก็ F ฝากติดตามด้วยครับ ดี บี ขี้ซุยนะครับสั่งได้เลยดีกว่านะฮะนะฮะสั่งได้เลยนะครับผม อ่ายังไกลยันแดงนะครับผม จัดนะครับผม ต้องจัดแล้วนะครับ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมีครับผม เดี๋ยวจบคลิปกันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไม่ไหนกันนะ
ไม่รู้สิ พามพาม